ดได้เสื้อใหม่ไปตีบักแลมสให้มันเห็ดงานมัไนมน่จะได้ปีมันเห็ดยังยังเป็นจักเทือนเ,เร็วหน่อยเห็ดงาน,นั่นมันซุกด้วยหัวนมม้นนนันี่ง่ายเฮ้ยคันอะไละคนบ่มีเงินให้คอยยืมบ่ไหม <laughs> ขาขั้นขี้กเอาะนี้ใส่นเข้าว่ะเออเอแมันเ่มโบราณจักเอาวิธีเอาใส่ขี้กาขั้นหรึได้แต่พ่อจังโราณเมียทำข้าดึกเป็นขี้กาพันนี้กะโบฮูจักลูกไม่นอกแล้วนิงูว่ายังเงียบเลเราใส่ในฮูนั่นฮันเดย์แล้วโบราณยินดมูเอาเร็วเรนายเร็วๆนายครับท่านครับครับไม่วันครับ หนมหัวหน้าเร็วๆหน่อยหัวหน้าหัวหน้าเร็วๆหน่อยหัวหน้าเอออ่าเปิดดิเปิดปดิบ่เปิดนี่เปิดเครื่องนี่วายมึงเห็นยังพอมึงหลักพอมึตีมือบักนี่แหละมึงลงเปิดดีๆมึงลงมาดีๆลงมาดีๆเห็นงานจะพงหงอกเลยยังบ่เป็นย่ยางบักนี่มันถนัดที่สุดก็คือมันเบิกเงิน กดดีๆกดเครื่องหันกดเปิดเปิดนี่เออเราปั่นปันตัวกลางน่ะกดได้บ่เออได้เลยมันขยับแล้วเสตตัดเลยเสตตัดเลยเสตตัดเครื่องเลยเสตตัดเครื่องเลยตึ๊ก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 อยู่เลยทำไมเครื่องเครื่องปั๊มน้ำมันยังก็ เพงควนซ้ำเพิ่งควนนำอินเดียเนี่ยเซตั์ทแล้วมันเซตนแล้วสตาร์ทแล้ว,น,ลวนี่คือภาษาแรมบาจมนูคาเี่พักลุ่มพี่เอมามอ,อให้คอยมาแก้เอาทองแดงมันัวได้มีทองแดงคอยทนัดคอ,อ,อยเขาบอกว่ายา,าความจริงมาเบาร,ร้ายพออ่าน ผนมันยังยกมันอ่นไปได้ไปขายยกแม่พิมพ์ผนไปขายมันออกเสียดาเพราะามลอยมันลยอหนักย่ง,ยงมันออกยังออยังไอออง่ไ,ไ่อกก็ไไ่อกก็ไรไ่อกก็ไรไ่ออกะล้นาทางนารเน,น้นนะไ่อ,อกนมดนี่ก่อนมันไม่เม้นะ เนบอมันใหม่มันใหม่อ,อก้นนี่ก้นกดนแปก้นแปดลดทำไมกดนั่นแล้ว f 5นั่นเออจึกๆใส่สาสใส่1ิหูเรือลงมานเรือลงวานี่เรือลงา่นลงานิม้าใส่1ิมฮนี่กดพี่15ิห้าเออ1ิห้าเรือมาพี่ทางๆ้างซิห้าื้อกัน คือซอนหยาขนาดน้ออันเบิร์เงินไฟ่ซอนมึงวะเออคนนั้นเออเออกดบันตอกางตอกางออกวันอันนี้ออกแล้วอย่าให้มันปนกันดิวะนะเอาววนี่เอาววนี่ให้เอาววังได้นี่บอกมาบอกมาให้เอาววังได้นี่บอกเอาวันี่บอกเอาวันี่บอกเอาวันี่บอกืึงเอาวังนี่เอางอนนี่บมดมันแหลวเลยได้เยี่ยวได้ยยัง Để nhang mà đầm vô, đầm đi nương. Đầm vô. đầm vô. Mục chưa vào mục lộp lệ nhang này. Mục lộp lệ nhang chưa Ờ. À, chưa sao lại hết ngàn mà tham được, là hết dư là lô rồi. Đây là mục chắc bằng đô. ทางใกล้ๆตรงนู้นมันมันมันมีเม็ดดำๆบ่บ่มีโอ้ยจับจๆนี่น้องมึงปึกตายแท้ยุดลบออกเลขสิบห้นเลขสิบห้าใส่เลขชูนก่อนชูนเดือนมาอีกทางทางทางเออชูนตกลงเด็ปั้นบันปันเออปั้นแล้วเนื้อมันสิบออกอยู่หันบัดนีเข้าใจไหม โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่มันเต็มยังฮ่าฮ่าอ้าวใส่ซิปนั่นใส่ซิปคือเก่าเออศูนย์เอ่อเลือนจะบอกมันอ่ะโอ้ยขอนกูใส่หัวบักนี่แล้วเนาะเอาลกลงเปิดเครื่องน,นั่นแซวว่าให้กูบอกหัวเขาแน้วหัวประเขาเขายามันหัวหน่ะ เปิดหม้อก่อนเปิดหม้อก่อนเปิดเออเอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยฮะนี่เป็นนี่เลยเออเปิดประตูเลยปิดไปใช้นี่ไปเปิดน้ำนิดเปิดน้ำนิดฮาบาทง่อยเรียบร้อยเลยฮาบาทนี่ มีกี่หนึ่งม่ได้ชอดไม่เดียวก็นไ,ไม่ได้ยังอีกแล้วสอดสองสอดไม่กี่หน,นึ่งได้เดี่ง้ำมาูดี่อวเออเดี๋ยวก่อนเออไฟมันบวกลงวะ